การย่าง lamb ค่ะ lamb ขา lamb lamb shank นะคะ ข้างล่างก็เป็นเครื่องเคียงค่ะ มี potato มีแครอทมี celery นะคะ เดี๋ยวเราจะค่ะโอ้ยหอมมากเลย ดูเครื่องเทศเขาค่ะ เขาหมักด้วยอะไรมั่งเนี่ย กระเทียม พริกไทยค่ะ
มีเปลือกข้างใน
เห็นไหมคะ โอ้หอมหอมปิดไว้ก่อนค่ะ ปิดไว้ก่อน เดี๋ยวสุกแล้วค่อยมาดูกันใหม่ ค่ะ อบไว้ จะ กี่ นาที เนี่ย ไม่ใช่2 ชั่วโมง ค่อยกลับมาดูใหม่ฮะ ไปเลย แสงกำลังสวยกิ๊กมามามาตั้งไว้ตรงนี้ ตั้งไว้บนโน้นดีกว่า อ่ะกิ๊กกี้มา ยายพามาตรงนี้ค่ะ มาตรงนี้ ตั้งไว้ตรงนี้เลย เดี๋ยวค่อยมากันใหม่ ฝั่งโน้นเขาก็กำลังย่าง lamb กันค่ะ เราก็ชมบรรยากาศ บ้านๆไปก่อนนะคะ แสงกำลังสวยงามค่ะ หอมกลิ่น lamb ย่างทางโน้นเลย หอมกลิ่น lamb ย่างเลยค่ะ นั่นค่อยๆหันมา ติ้ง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  <laughs> หอมกลิ่น lamb ย่างอยู่ทางโน้นเลยนอนนอน กำลังว้ายน้องกุ๊กกี้เนาะกำลังมีการย่าง lamb กันอยู่ตรงนู้นค่ะตั้งไว้ตรงนี้ก่อน กิ๊กกี้อย่ามาถูกนะ นะกิ๊กกี้อย่ามาถูกของยาย นอนค่ะ กำลังย่าง lamb กันค่ะ กี้ขึ้นมาบนนี้ ขึ้นมา นั่งดู ใช่ กิ๊กเป็นกำลังใจ เนาะกิ๊กกี้เป็นกำลังใจให้ลุงนัท กำลังย่าง lamb กัน อาจ้าต๊อบจ้ากำลังย่าง lamb เลย นี่นี่นี่อ้าวเปิดหน่อย โชว์ให้ มาดามดูหน่อย มาดามเข้ามาแล้ว เป็นไงมาดาม ย่าง lamb นะคะ
กำลังอบอยู่อะ
ท่านพี่น้อง
อืม
นี่นี่ดูซะก่อนมาดาม
อือฮึ
ฮ่าฮ่าสวัสดีจ้าโบม สวัสดีต๊อบ สวัสดีทั้ง 11 ท่านที่เข้ามาชมนะคะ นี่การย่าง lamb ค่ะ Roast lamb ค่ะ roast lamb ค่ะ เห็นไหมคะ ก็มีเครื่องเคียงด้วย สวัสดีจ้ะโบม เขามีเครื่องเคียงค่ะ บอกหน่อยมีอะไรบ้าง เห็นไหม
ก็มีก็หลักๆเป็นเกลือพริกไทย มีน้ำมะนาวนิดนึงเปลือกมะนาวฝาน ให้ละเอียดนะครับกระเทียม
นี่ค่ะ เชฟตัวจริงของเรา
แล้วเราก็ใส่
เชฟของเรานะคะ
หัวหอมแครอท
เนี่ยมาจากกอร์ดองเบอร์นะเนี่ย
แล้วก็มีมันฝรั่งนะครับ แล้วก็เกลือพริกไทยใส่ลงไปนะครับเดี๋ยวพอสุกได้สักครู่หนึ่งเราจะใส่ไวน์แดงลงไป
เขาราดไวน์แดงด้วยนะคะมาดาม
เดี๋ยวเรารอให้ น้ำเกรวี่จากตัวแรมมันลงไปก่อนนะครับ
อ๋อเขาต้องรอให้น้ำ
แต่เราใช้เวลาเนี่ยต้องอบนาน
อบนานเลยนะคะ
ก็ต้องปิดตัวนะเดี๋ยวไม่ร้อน
จ้าปิดเลยค่ะ ปิดเลย
เดี๋ยวอุณหภูมิมันตกมันจะไม่
ได้เลยค่ะปิดไว้ เดี๋ยวเราค่อยกลับมาดูกันใหม่ ตอนนี้เขาปิดไว้ค่ะ อบไว้ ขอบคุณมากนะโบม โอ้โห โอ้โห เลยเหรอ <chuckles> เขาเตรียมหมักแลมไอ้ที่ตั้งแต่เช้าแล้ว มันก็คงจะเข้าเนื้อเนาะ เขาบอกเดี๋ยวอบไปก่อน นี่แหละ เตาเล็กนี่แหละอบได้ดี
เร่งไฟ ความไม่ร้อน
นี่ มีคนให้กำลังใจด้วยนะ มีคนนั่ง มีน้องกิกกี้นั่งให้กำลังใจ ดมกลิ่นไปพลางๆ เห็นไหมคะ นี่ มาดูเขา เร่งไฟ เขากลัวไฟไม่ร้อนค่ะ เขาฉีด
คือถ้าเราเปิดบ่อยๆมันจะไม่ร้อน
ก็ใส่ยิงอันนี้เข้าไป
อืม
เพื่อความ โอ้ย หอมแล้ว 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 ได้กลิ่นแล้วค่ะ ได้กลิ่นแล้ว หอมแล้ว หอมแล้ว มีค่ะ มีไวน์แดง เดี๋ยวตอนสุดท้ายเขาราดด้วยไวน์แดงโบม เมื่อกี้เขาบอกแล้วจ้ะว่าตอนสุดท้ายเขาจะราดด้วยไวน์แดง พี่ก็ไม่เคย โอ้ ขอโทษ มันกะจะสั่นเนาะ พี่ก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันแหละ <chuckles> เดินเนี่ยเห็นไหม กิกกี้ไม่เคยเห็นวิธีเขาทำ กิกกี้เห่า โอ้ กิกกี้ กิกกี้เห่าทำไม กิกกี้เห่าทำไม กิกกี้ไม่เคยเห็นเหรอ เนาะ มานี่ มานี่ ไป เดี๋ยวเราค่อยมาชมกันนะคะ ตอนที่เขาเสร็จแล้ว ตั้งไว้ตรงนี้ มากิกกี้มานี่ ค่ะ กิงกี้มานี่กิงกี้มานี่ <chuckles> เห็นไหมคะ เขาไม่เคยเห็นเขาไม่เคยเห็นเขาเห่าใหญ่เลย <chuckles> เขาไม่เคยเห็น เอาแก๊สฉีดไปที่ถ่านเขาเห่าค่ะ
นี่เพื่อให้กลิ่นมันหอมมากขึ้นนะเพราะว่าน้ำมันจากแกะมันจะออกมา เพราะที่ผิวแกะมันจะมีน้ำมันของมันอยู่
อืม เขาบอกทำให้กลิ่นของน้ำมันแกะออกมานะคะ
จ้ะ
ปิดไว้ก่อน